สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 20 มกราคม 2569 นะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะถึงวันเลือกตั้งใหญ่ของไทยแล้ว คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ แต่ว่าบรรยากาศช่วงนี้แทนที่จะคึกคักเรื่องนโยบาย กลับมีเรื่องร้อนๆข้ามพรมแดนเข้ามาแทรกซะอย่างนั้น เรื่องของเรื่องก็คือมีรัฐมนตรีระดับสูงของกัมพูชาท่านหนึ่งค่ะ โพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียถึงคนไทยเลย บอกเป็นนัยๆว่าถ้าอยากให้ชายแดนสงบสุขเนี่ยควรจะเลือกพรรคไหน แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ควรเลือกพรรคไหน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าคำพูดไม่กี่ประโยคนี้มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่ แล้วทำไมความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาถึงได้ร้อนระอุมาตลอดทั้งปีที่แล้ว สถานการณ์นี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับการเมืองไทยก่อนเข้าคูหาเลือกตั้ง โดยข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากทั้งบทความข่าว บทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มีงานวิจัยทางวิชาการด้วยค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องเลยดีกว่า ตัวโพสต์ที่เป็นประเด็นร้อนเนี่ยมาจากรัฐมนตรีอาวุโสของกัมพูชาที่ชื่อเขียวรามี เขาโพสต์ข้อความทำนองว่า ถ้าคุณอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยแพ้เลือกตั้ง จะไม่มีสงครามเกิดขึ้น คือเขาใช้คำว่าไฟสงครามเลยนะคะ เขาบอกว่ารัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยหนุนหลังทหารไทย แต่ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาชนชนะสองพรรคนี้จะเน้นเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยวมากกว่า โห พูดกันตรงๆขนาดนี้เลย
ใช่ครับ คือมันเป็นการพูดที่ตรงมากจนน่าแปลกใจ และนี่ไม่ใช่แค่การแสดงความเห็นส่วนตัวลอยๆนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าสัญญาณทางการเมืองที่จงใจส่งออกมาอย่างชัดเจนเลย จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ต้องเข้าใจบริบทก่อนว่า ตอนนี้กัมพูชากำลังเผชิญแรงกดดันทางเศรษฐกิจหนักมาก เขาต้องการให้ด่านชายแดนกลับมาเปิดค้าขายเต็มรูปแบบโดยเร็วที่สุด ในมุมมองของเขา รัฐบาลคุณอนุทินมีท่าทีที่ แข็งกร้าวมากในประเด็นเรื่องอธิปไตยและความมั่นคง ไม่ยอมอ่อนข้อให้ง่าย
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าเขามองว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนนั้นอ่อนกว่าหรอคะ เลยน่าจะคุยด้วยง่ายกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ๆ ถูกต้องครับ เขามองแบบนั้นเลย คือมองว่าจะเจรจาต่อรองผลประโยชน์ได้ง่ายกว่า ดังนั้นการออกมาโพสต์แบบนี้ในช่วงเวลาที่เปราะบางก่อนการเลือกตั้ง มันคือความพยายามแทรกแซงแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย เพื่อชี้นำผลการเลือกตั้งให้เป็นไปในทางที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายตัวเองมากที่สุด พูดง่าย ๆ ก็คือ พยายามบอกคนไทยว่า ถ้าเลือกคนนี้คุณจะเดือดร้อนนะ
พอโดนโยนระเบิดใส่ซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ ฝั่งไทยก็ต้องตอบโต้อยู่แล้ว คุณอนุทินเองก็ออกมาตอบแบบติดตลกนิดๆนะคะ บอกว่ารัฐมนตรีกัมพูชาคนนี้เหมือนเป็นหัวคะแนนใหญ่ ช่วยหาเสียงให้เขาเลย แล้วก็ตีความไปเลยว่า ที่กัมพูชาไม่ชอบหน้าเขาก็เพราะที่ผ่านมาเขาปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างเต็มที่ ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบ ก็ถือว่าเป็นการพลิกเกมได้ฉลาดทีเดียวนะคะ เปลี่ยนเรื่องที่เขาโจมตีให้มาเป็นคะแนนให้ตัวเองได้
เป็นการตอบโต้ที่สะท้อนยุทธศาสตร์ของเขาชัดเจนมากครับ คือการใช้ประเด็นนี้ตอกย้ำภาพลักษณ์ผู้นำสายแข็งที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งอยู่แล้ว ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอย่างพรรคประชาชน คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ออกมาตอบโต้แบบหนังคนละม้วนเลย เขาบอกว่าอย่าไปให้ราคากับคำพูดแบบนี้ แล้วพยายามดึงประเด็นกลับมาที่เรื่องปากท้องของคนไทยที่ชายแดน แล้วก็เรื่องการเตรียมความพร้อมของกองทัพให้ทันสมัย โดยเฉพาะการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่อย่างโดรน
อ๋อ คือฝั่งหนึ่งเลือกที่จะเล่นเกมชาตินิยมกลับไป แต่อีกฝั่งหนึ่งพยายามจะดึงเกมออกจากเรื่องความขัดแย้ง แล้วหันมาโฟกัสที่นโยบายของตัวเองแทน
ใช่เลยครับ พรรคประชาชนพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองถูกลากเข้าไปอยู่ในวาทกรรมชาตินิยม แล้วก็หันมาเน้นเรื่องการปฏิรูปกองทัพ สวัสดิภาพประชาชน ซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคอยู่แล้ว นี่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยว่า ประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวเนี่ยมันได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสมรภูมิหาเสียงในสนามการเมืองไทยไปเรียบร้อยแล้ว
แต่มันก็มีความเสี่ยงไหมคะ ที่การที่คุณอนุทินเล่นบทสายแข็งตอบโต้กลับไปแบบนี้ มันอาจจะไปเข้าทางฝั่งกัมพูชาที่อยากจะสร้างภาพให้เขาดูเป็นคนกระหายสงครามอยู่แล้ว กลายเป็นว่าเราเดินไปเข้าเกมที่เขาวางเอาไว้
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ นั่นคือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจริง คือมันกลายเป็นการสาดโคลนกันไปมาด้วยวาทกรรมชาตินิยม ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ได้ประโยชน์ทางการเมืองภายในจากเรื่องนี้เหมือนกัน ฝั่งคุณอนุทินก็ได้คะแนนจากกลุ่มคนที่ต้องการผู้นำเด็ดขาด ส่วนฝั่งกัมพูชาก็สามารถใช้เรื่องนี้ ปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศตัวเองได้เช่นกัน กลายเป็นสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างใช้ความขัดแย้ง เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมาเลยค่ะว่า นี่ไม่ใช่แค่การโพสต์ข้อความธรรมดา แต่มันคือการเดินหมากบนกระดานการเมืองที่คิดมาอย่างดีแล้ว แต่เรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยใช่ไหมคะ เหมือนกับว่ามันมีเชื้อไฟที่สะสมมาตลอดทั้งปีที่แล้วคือปี 2568 ถ้าเราจะเข้าใจว่าทำไมคำพูดแค่นี้ถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เราคงต้องย้อนกลับไปดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แน่นอนครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง ตลอดปี 2568 ที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชามันตึงเครียด แล้วก็มีเหตุการณ์ปะทะกันมาตลอด เริ่มตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยครับ มีการกระทบกระทั่งกันเล็กๆ น้อยๆ ที่ชายแดนอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่น กรณีที่ทหารไทยไปห้ามนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา ร้องเพลงชาติของเขาที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในพื้นที่ที่เปราะบาง มันก็สะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจที่คุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือเรื่องคลิปเสียงหลุดใช่ไหมคะ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มาก เป็นคลิปการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างคุณแพทองธาร ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น กับทางฮุนเซน ที่มีเนื้อหาพาดพิงถึงกองทัพไทยว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม
ใช่ครับ คลิปนั้นคือจุดเปลี่ยนจริง ๆ มันสร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองไทยอย่างรุนแรงนำไปสู่วิกฤตศรัทธาในตัวรัฐบาล จนพรรคภูมิใจไทยตัดสินใจถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล และสุดท้ายวิกฤตการณ์ครั้งนั้นก็จบลงที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว เหตุการณ์นี้มันได้ทิ้งรอยแผลขนาดใหญ่ไว้ในความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับกองทัพ
โห เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมาก หมายความว่าคลิปเสียงหลุดครั้งนั้น คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่เปิดแผล ให้เขาโจมตีได้จนถึงทุกวันนี้เลยเหรอคะ
มันคือการเปิดช่องโหว่ที่ชัดเจนที่สุดครับ มันทำให้ฝ่ายกัมพูชารับรู้ว่า รัฐบาลพลเรือนกับกองทัพของไทยไม่ได้เป็นเอกภาพ ซึ่งนี่เป็นจุดอ่อนที่พวกเขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ หลังจากนั้นสถานการณ์ก็เลวร้ายลงเรื่อยๆ แล้วเรื่องมันก็ไปกันใหญ่เมื่อเกิดเหตุทหารไทยบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิด PMN2 ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าเป็นของใหม่ ไม่ใช่ของเก่าที่ตกค้างมาจากสงครามในอดีต นั่นหมายความว่ามีคนจงใจนำมาวางไว้
แล้วมันก็มาถึงจุดแตกหักจริง ๆ ตอนเดือนกรกฎาคมที่มีการปะทะกันอย่างรุนแรงจำได้ว่าตอนนั้นสถานการณ์น่ากลัวมาก มีการใช้ทั้งเครื่องบินรบ F-16 แล้วก็จรวดหลายลำกล้อง BM-21 ยิงถล่มเข้าไปในฝั่งกัมพูชา แต่ก็มีรายงานว่ากระสุนบางส่วนตกลงในพื้นที่พลเรือนด้วยทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ต้องอพยพคนกว่า 200,000 คนออกจากพื้นที่ชายแดน เป็นเรื่องใหญ่ระดับที่ต้องมีการเจรจาหยุดยิงกันอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
ถ้าเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกันนะครับ ตั้งแต่การกระทบกระทั่งเล็กน้อย คลิปเสียงหลุด ทุ่นระเบิด ไปจนถึงการปะทะใหญ่ จะเห็นได้เลยว่าเหตุการณ์ในปี 2568 มันคือบททดสอบความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง รัฐบาลชุดก่อนถูกมองว่าอ่อนแอในการจัดการปัญหาชายแดน ซึ่งอาจทำให้กัมพูชากล้าที่จะยกระดับการเผชิญหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ พอคุณอนุทินขึ้นมาเป็นรัฐบาลรักษาการ มันจึงเปรียบเสมือนการกลับมาของนโยบายสายแข็งอีกครั้ง และนี่คือสิ่งที่กัมพูชากำลังพยายามทำลายความน่าเชื่อถือ ผ่านสงครามข่าวสาร หรือ information warfare ก่อนที่การเลือกตั้งจะมาถึงนั่นเอง
พอเราเห็นไทม์ไลน์ทั้งหมดแบบนี้แล้ว ภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยค่ะว่าทำไมเรื่องนี้ถึงอ่อนไหวเป็นพิเศษ แล้วในมุมมองของนักวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เขาจะมองปรากฏการณ์แบบนี้กันยังไงคะ มีกรอบความคิดอะไรที่ช่วยให้เราเข้าใจภาพใหญ่ได้บ้างไหมคะ
มีครับ ในทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เราสามารถมองเรื่องนี้ได้หลายมิติมาก ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ อาจจะลองมองผ่าน 2 ทฤษฎีหลักๆ ทฤษฎีแรกคือ มุมมองแบบสัจนิยม หรือ realism
พอพูดถึงสัจนิยมนี่ ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ มันคือการมองว่าสุดท้ายแล้วทุกประเทศก็ทำเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติของตัวเองเท่านั้น ไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร ทุกอย่างคือการต่อสู้แย่งชิงอำนาจแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจของมันเลย ในมุมมองนี้สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา ก็คือการต่อสู้กันเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ของชาติล้วนๆ ใครคุมพื้นที่ชายแดนได้ ใครมีอำนาจต่อรองทางทหารมากกว่า ใครสามารถสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจได้มากกว่า ฝ่ายนั้นก็จะได้เปรียบ คำพูดของรัฐมนตรีกัมพูชาจึงไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ แต่เป็นเครื่องมือหนึ่งในการชิงอำนาจต่อรอง เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่ตัวเองต้องการ
เข้าใจเลยค่ะ คือมองข้ามเรื่องศีลธรรมหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวไปเลย มองแค่ว่าใครได้ใครเสียเท่านั้น แต่อีกมุมมองหนึ่งที่เห็นในข้อมูลก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือมุมมองแบบสรรสร้างนิยมหรือ constructivism
ใช่ครับ มุมมองนี้จะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง สรรสร้างนิยมจะมองว่า เรื่องเล่า อัตลักษณ์ และความเชื่อ มีความสำคัญไม่แพ้กำลังทหารหรือเศรษฐกิจเลย
แปลว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การแย่งชิงอำนาจกันตรงๆ แต่เป็นเหมือนสงครามน้ำลาย หรือการแข่งกันเล่าเรื่องด้วยใช่ไหมคะ ว่าใครจะสามารถทำให้คนเชื่อเรื่องเล่าของตัวเองได้มากกว่ากัน
ว่าอนุทินคือผู้นำที่กระหายสงคราม เลือกคนนี้แล้วจะเกิดสงคราม ในขณะที่คุณอนุทินก็พยายามสร้างเรื่องเล่าของตัวเองว่า เป็นผู้พิทักษ์อธิปไตยของชาติ ที่เข้มแข็งจนศัตรูต้องยำเกรง ผลการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ก็จะเป็นบทพิสูจน์ว่า คนไทยส่วนใหญ่เชื่อในเรื่องเล่าแบบไหนมากกว่ากัน ซึ่งสอดคล้องกับบทวิเคราะห์ของรศ.ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์ที่ชี้ประเด็นสำคัญไว้ในข้อมูลของเราว่า ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลพลเรือนกับกองทัพ เป็นตัวแปรสำคัญอย่างยิ่งที่ต่างชาติจับตามองอยู่ตลอด และพร้อมจะเข้ามาแทรกแซงหากเห็นช่องโหว่
ซึ่งกรณีคลิปเสียงหลุดก็คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของช่องโหว่นั้นเลยสินะคะ
ชัดเจนที่สุดเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งกับกองทัพ เกิดรอยร้าว หรือมีแนวคิดที่เผชิญหน้ากัน มันจะเปิดช่องให้แรงกดดันจากภายนอกสามารถเข้ามาแทรกแซงและฉวยโอกาสจากความขัดแย้งภายในของเราได้ง่ายขึ้นมาก
แบบนี้ก็เท่ากับว่าคำพูดของรัฐมนตรีกัมพูชาที่ดูเหมือนเป็นแค่โพสต์เดียว จริง ๆ แล้วมันคือการเดินเกมเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนมาก มันหยั่งรากลึกมาจากความขัดแย้งที่สะสมมาตลอดทั้งปี และมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือการพยายามส่งอิทธิพลต่อผลการเลือกตั้งของไทย เพื่อให้ได้รัฐบาลที่ตัวเองมองว่าจะสามารถเจรจาต่อรองได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ มันการเป็นเมืองระหว่างประเทศที่เข้ามาผสมปนเปกับการเมืองภายในอย่างแยกไม่ออก และสุดท้ายแล้ว คนที่จะเป็นผู้ตัดสินว่าเกมนี้จะจบลงอย่างไร ก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของไทยเอง
ฟังทั้งหมดแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและน่าขบคิดมากนะคะ จากคำพูดไม่กี่ประโยค เราสามารถสาวไปถึงประวัติศาสตร์ความขัดแย้ง ยุทธศาสตร์การเมือง และทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้เลย
ครับ และมันมีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ซึ่งอยู่ในข้อมูลของเราเหมือนกัน คือมีการพูดถึงแนวทางการเปลี่ยนความขัดแย้งให้กลายเป็นความร่วมมือในระยะยาว เช่น การเสนอให้สร้างเขตสันติภาพตามแนวชายแดน หรือแม้กระทั่งการทำหลักสูตรประวัติศาสตร์ร่วมกันระหว่างสองประเทศ เพื่อลดอคติและความเกลียดชัง แต่เมื่อเราพิจารณาจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เพิ่งคุยกันไป ที่แสดงให้เห็นว่าลัทธิชาตินิยมมันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลัง และได้ผลอย่างมากสำหรับผู้นำทั้งสองฝั่ง มันก็เกิดคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ความร่วมมือที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ในเมื่อตัวความขัดแย้งเอง ก็ดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการรักษาอำนาจทางการเมืองของพวกเขาเช่นกัน